แล้วให้เคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วไม่ทักเรื่องกากหมูอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเชี่ยกรอบขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งสุดตีนนะ
ใช่
ใครแม่งเป็นคนคิดคนแรกวะไอ้เหี้ยกาก
เออกากหมูเจียวอ่ะ
กูอยากรู้จริงๆเลยอ่ะพี่ดูดิ
ให้มึงลดความอ้วนไงมึงก็ต้องติดมันนะมันเหมือนแบบยังไงก็ต้องมี
จะ diet ไดแหวกไดโวเหี้ยอะไรคือไม่ต้องแดกกากหมูอ่ะคือยังไงแม่งก็ไม่รอดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นอาหารที่เราแบบว่าถ้าเราเห็นกากหมูอย่างเงี้ยในร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านนะแล้วแม่งเป็นของ
มันก็ไม่มีรอดอ่ะ
rare เลยนะเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเหมือนของเติมจากของหลักอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวหรือเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย น้ำพริกกากหมูอ่ะข้าวผัดกากหมูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพอมันเจอกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันโอ้โห
โหกากหมูน้ำก๋วยเตี๋ยวจริงๆถ้าแบบวันนี้พี่คิดดูตักข้าวเปล่านิดนึงราดน้ำปลาราดพริกป่นแล้วเอาเนี่ยคลุก
พอเลย
เฮ้ยเทนลองหน่อยดิ <laughs> ถ้าผมทำกากหมูขายได้ไหมผมอยากลองทำกากหมูขายอะพี่ลองคิดอีกด้านหนึ่งนะนอกจากเสื้อผ้าที่เราชอบใส่กันอะ
ก็มีเฮี้ยนี่แหละ
อะไรที่เราชอบกิน
ก็กากหมูเลย
เหี้ยแม่งกากหมูนะเว้ย <laughs> เหี้ย
ไม่รู้ใครเชื่อป่ะนะแต่ก็พกติดรถนะแล้วร้านแกงใต้เราจะซื้อน้ำพริกกากหมู
ใช่ ใช่น้ำพริกกากหมูแล้วก็แบบกากหมูเจียวอะผมว่าน้ำพริกกากหมูอะอาจจะพกยากเว้ย
แต่ถ้าเจอในร้านก็ซื้อกินเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นกากหมูอะเราพกไอ้เนี่ยเราอยู่ในรถนะเพิ่งหยิบมาเลยนะ <laughs> เพิ่งนึกได้นะแล้วกินไม่หมดปุ๊บก็
หนีบไว้เอาไว้
หนีบไว้นู่นนี่นั่นอะไรก็หนีบไว้เฮ้ย
เออว่ะทำกากหมูไหม
<laughs> ผมไม่ขอทำกากหมูเลยผมทำกากหมาเลย
<laughs> เออกากหมามีคนกินไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าผมอาจจะเป็นเจ้าแรกที่ทำกากหมาเอางี้ดีกว่า
แล้วมีไหมว่าจะใช้หมาแบบไหนหรือว่าเป็นพันธุ์อะไร
อันนี้ที่เซนส์ที่ผมคิดเลยนะ
อ่า
อันนี้ผมไม่มีองค์ไม่มีอะไรนะผมว่าผมอาจจะใช้หมาที่พันธุ์ดีแล้วกัดกันตาย
คือต้องเป็น
หมาไม่เป็นโรค
พันธุ์ไทยหรือว่าเป็นพันธุ์ต่างชาติ
เป็นไทยพันธุ์ด่างพันธุ์ไทยพันธุ์ลูกครึ่งได้หมดแต่ว่าต้องตายแล้วครึ่งชั่วโมง
ต้องตาย แล้วต้องสู้กันตายเพราะกล้ามเนื้อมันจะฟูเต็มที่
ใช่กล้ามเนื้อจะฟูแล้วขนจะพองแล้วหนังตึงหรือไม่ก็ตายตอนเห่าก็ได้เห่าอยู่แล้วตายมัน
เห่าแล้วตายอะนะ หมาเหี้ยอะไรเห่าแล้วตายเลย
<laughs>
นี่ครับในบ้านมี
ไอ้เทนมันชอบมึงอย่าให้มันเห็นนะ
เฮ้ยถ้าพี่ทำกากหมูได้ไหม แล้วกากหมาได้ไหมกากเดี๋ยวมึงต้องลองชิมกากหมากูแต่ยังไม่จบนะอุปตุปตะเชียว
<laughs>
<laughs> โปรดจงไว้ใจพวกเราไม่ใช่พวกเราเดี๋ยวคุณยังไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ผมอะนั่งกินแล้วผมคิดอยู่เอ้ยหรือบอกพี่อ้นวะ
เหี้ย หรือว่าควรทำ
ทำกากหมูดีวะแต่ผมมาคิดมาแล้วโอ้โหเฮียอร่อยหายกากหมาตายทั้งกลมครึ่งชั่วโมง
ตายครึ่งชั่วโมงเพราะเลือดตกลงสุด
ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าอย่าให้เลือดมันหายไปเพราะเซลล์ทั้งหมดจะตายอันนี้ความรู้ใหม่นะครับความรู้ใหม่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ฮะ
ใช่ อืม อืมไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอก
ดูเลยผมเสิร์ฟให้น้องเขาเลยอ่ะเฮ้ยพี่ถ้าอาทิตย์หน้าผมเซอร์ไพรส์พี่เนี่ยเอากากหมูมาตั้งแล้วขายเลยเนี่ยตายนะ
อ่ะเอาลองดูลองดู
ผมบอกเลยว่าตามพวกเนินเขาต้องใช้บริการเรานะ
<laughs> อ๋อเวลารถไหลเด็เพราะกากหมูเรามันแข็งแรง
ครับ กากหมูการกุศลครับ
เอาไปขั้นล้อได้
ขั้นรอได้ครับ
ตอนนี้เอาแบบแบ่งเบาชุนหัวบ้างเพราะว่าชุนหัวไว้ลากขึ้นอันนี้ไว้กันลง
ใช่ครับ ใช่ครับนี่กากหมูเพื่อวิชาชีพนะทำมาหากินนะ
อืม เฮ้ยมึงเอาจริงเลยเหรอ
เห็นทำไมเอาจริงขนาดนั้น
อร่อยนะ
ได้ไหมรสชาตินี้ได้ไหมเพราะว่าเป็นนี้เป็นกากหมูเจียวโบราณนะ
ดีแล้ว คือบอกก่อนว่าพวกเราอ่ะไม่ชอบกินกากหมูที่มันฟูๆ
อืม
ไม่มีเนื้อไม่มี texture อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นกากหมูเจียวโบราณที่เอาไว้กินกับข้าวก็อร่อยกินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
อืม
ขอทำได้ไหมเพื่อนๆผมขอทำกากหมูก่อน
ชื่อมีชื่อยัง
เดี๋ยวผมขอไปคิดก่อน
ได้
เดี๋ยวผมขอไปคิดก่อน
กากหมู Bangkokciaga มาแน่
คุณรอเลยผมอยากทำอ่ะผมชอบกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปให้น้ำบ๊อบผัดไทยหน่อยดีกว่าเว้ยใส่ผัดไทยไม่รู้เข้าเปล่า
ผัดไทยกากหมูแล้วให้ยายทำด้วยให้แม่ผมทำอีก
อืม ให้แม่กูทำด้วย
แล้วเดี๋ยวไปร้านไหนนะกูใส่กากหมูอย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเลยเหรอไอ้เทน
พูดจามั่งเดี๋ยวเฮ้ยเอาไปถือเล่นมา
<laughs>
เทนมึงออกคลิปมา3คลิปแล้วนะ มีแฟนคลับแล้วนะมึงชอบคลิปไหนสุดอ่ะ
ผมชอบคลิปแช่น้ำทะเลกับหมูทะ39
เน่เอ้ยแต่คนชอบเยอะนะหมูทะ39
ใช่เออทำไมมัน unique ประมาณไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่เราก็ทำตามเซนส์ไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็คงเหมือนคนอยากรู้เหมือนเล่าแหละว่าเออทุกยี่ห้อเนี่ยแม่งติดเสาไฟเดียวฮะ
ถ้างั้นเอาไหมเดี๋ยวพี่พาไปทำ2คอนเทนต์นี้เอาป่ะได้คือเหมือนแบบว่าให้มึงมาอยู่ในคลิปจริงๆนะที่คลิปที่ชอบอ่ะเดี๋ยวดัดแปลงให้นิดหน่อยมึงไม่มองหน้ากูเลยอ่ะมึงมองแต่กากหมูไอ้เทนเอาไหมมึงไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยแล้วเดี๋ยวพี่พาไปทำคอนเทนต์นี้
อืม มึงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เฮ้ยมันก็แต่งตัวหล่อแล้วนั่นน่ะเสื้อ Bangkok
มึงไปเปลี่ยนเกงเดียวพอรองเท้าอะไรก็ได้ไปหยิบมาเลยไปหยิบได้หมดเลยแล้วเอากลับบ้านไปเลยเหมือนไม่ใช่บ้านกูไงไม่รู้
อืม
<laughs> ไอ้เทนมันก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะ
ใช่
ก็มันก็ชอบดูอ่ะดูนู่นดูนี่มันก็ชอบอะไรวะคอนเทนต์39 บาท
ใช่
แต่วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์มันครับซึ่งให้มันกินวัตถุดิบพวกแบบอะไรพวกเนี้ย
มีงบไหมตั้งงบไว้ประมาณผมว่าตั้งไว้3,000
ก็มี 2-3 พันเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบ
อืม
<laughs> เดี๋ยวอุ้ย
<laughs> โอ้โหกางเกงกูไปแล้ว ได้ <laughs> ป่ะ
<laughs> คือต้องบอกก่อนไอเทนเนี่ยคือบ้านอยู่นี้แล้วมันไม่ค่อยได้ไปไหนไง
ใช่ก็หลานกูอ่ะ
ก็มันก็ยิ้มอ่ะได้กันเทนเนี้ยฝึกจิตเดี๋ยวผมนั่งกินกากหมูอย่างเดียว
ได้ อืม
ข้าวเปล่ากากหมูเฮ้ยผมขอขายกากหมู
มา ได้
ชอบ
เฮ้ยแต่แม่งอร่อยจริงเลยเจ้านี้แบบเลือกมาสุดเลยกากหมูเจียวโบราณเนี่ยมีวันหมดอายุอะไรหมดเลยนะ
ก็เลยนะ คนอื่นเขาแค่แซวหมาฮะ
ใช่
เดี๋ยวพวกผมนะเอาคิดไวๆนะเดี๋ยวหัวเราจะเป็นตัวหมา
อ่า
<laughs> คือเอาหมามาอยู่ในหมูเลยอะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ผมว่าเราไม่เป็นพวก underdog เลยพี่ผมขอเป็นยี่ห้อนี้ได้ไหมไอ้กาก
ไอ้กาก
<laughs> ไม่รู้
by Bangkokciaga นะแล้วก็โลโก้เป็นหมาสองตัวหันหน้าชนกัน
ได้ป่ะ ไม่รู้ออกมาประมาณไหนละ <laughs> เอาได้ไหมโอเคไปเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กันกราบหลวงพ่อรวย
<laughs> ได้
<laughs> ที่วัดบางคล้าเขาอยู่วัดไหน
ไอ้คนละเพลงว่ะ หลวงพ่อรวยก็อยู่วัดตะโก
อ๋อใช่วัดบางคล้ามีไหม
วัดบางค้ามีแต่ว่าไม่มีหลวงพ่อรวย
ถึงที่แล้วครับผมพาน้องเทนมาเขาเรียกว่าซึมซับบรรยากาศซ้อมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยริมทะเลใช่ไหมเราอาจจะแบบว่าปีหน้านะเขาเปิดนู่นเปิดนี่ทุกคนฉีดวัคซีนครบแล้วน่าจะส่วนหนึ่งเลยแหละเรามานั่งกินกันตรงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ปาร์ตี้อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเกรงใจสถานที่ด้วยอะไรด้วยแต่ว่าหมายถึงว่ามานั่งชิลบรรยากาศเนี่ยตอน 4-5 โมงอะไรเงี้ยเราก็พาน้องเทนมาเซิร์ฟก่อนนะครับบิลวันนี้สิ่งที่เทนมันจะได้กินนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม หนักเหมือนกัน
2,700
<laughs> อันนี้ราคาหมูกระทะปะเนี่ย
หมูกระทะ 2,700 2,700 นะครับผม
เต็มเต็ม
มันเต็มไปอ่ะโอ้โหเทน
โหหนักเลยอ่ะ
มันเต็มไปอ่ะไอ้เหี้ยเทนมันเกินไปว่ะเทนหยิบไอ้นี่มาดูครับวันนี้สิ่งที่น้องเทนจะได้กินนะครับคือหมูทะ39
เยอะ
บาทเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเด็กมันจะ
อ่า
ด่าพ่อเอานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เทนจะได้กินนะครับออสเตรเลียวากิว
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
ribeye วากิวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มันชอบที่สุดในชีวิตนะครับ
อันนี้ เบคอน
เบคอนนะฮะอันนี้เป็นวากิว
สไลด์
sirloin slice นะครับแล้วก็เป็น Japan นะครับวากิวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้นั่งกินกันเต็มๆเลยนะครับผมวันนี้เฟี้ยวๆ
เฮ้ยเหมือนว่าเราต้องนั่งกินกันอีกอย่างหนึ่งนะ
กินอะไรอ่ะ
เตรียมมาให้แล้ว
อย่าบอกนะว่ากากหมู แล้วมันกินไอเนี่ยไอวากิวไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเรากินกากหมูกับเนี่ยหมูย่างอะไรที่มันเหลืออยู่ในรถอ่ะเดี๋ยวเราเอามากินให้หมด
แล้วก็นั่งดูมันกินน่ะเหรอ
ลองดูไหมออกหน้าไหน
เพื่ออะไรวะ
ไม่แล้วมันแค่นี้มันพอมันปะหรอกแต่ถ้ากิน3 คนนะไม่พอใช่ไหม
ไม่พอแล้ว
อ๋อพอกินไม่พอก็เลยต้องเหมือนกินคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ให้พวกกูกินกากหมู
จ้ะ
คนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ
<laughs>
<laughs> ตั้งเตาเลย
แหมดูนั่ง
รับแสง <laughs> นั่งรับแสงเอานั่งทำเฮียอะไรตั้งเตาเลยครับไอสัตว์ <laughs> คุณอยากกินแล้วก่อน
โอ้ยเบคอนก่อนเลย
เบคอ น โอ้โห ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
มันต้องเอามันลงก่อนไง
ใช่
นี่ฮะ
โอ้ยโอ้โหเนื้อดีว่ะ
ไอเทมมึงดูคอนเทนต์น้ำทะเลครั้งแรกอะคือคลิปอะไร
จระเข้
แล้วก็ดูคลิปอื่นบ้างป่ะ
แล้วก็ดูไอ้โทมาฮอคอะ
โทมาฮอกแล้วเคยดูวากิวเคยเอาวากิวไปแช่น้ำทะเลป่ะ
ไม่เคยเอาแต่โทมาฮอกเดียว
ใช่เหรอโอ้ยเทนมึงมองเนื้อนะมองตามมาเลยมึงมองตามมาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยสัส โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนื้อหายดิ โอ้โห หมาไปอะไรอ่ะช่วยดิเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยโหโดนน้ำทะเลทีเดียวเปื่อยเลย
ดูดิคือผมไม่ได้หยาบแต่ว่าถ้าน้องชอบน้ำทะเลอ่ะ
เราก็ทำให้
มันต้องเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ยพี่ออมาดูดิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนอนวากิวเนี่ยโดนโอ้โหแล้วเปื่อยเลย
มันนุ่มอยู่แล้วเพราะมันไดเอท
ตรงนี้น้ำทะเลใสเลยนะ
น้ำทะเลกับน้ำฝนนะประมาณนี้
ดู ต้องเอาให้ครบเนื้อวากิวแช่น้ำทะเลของจริงอันนี้วางรอไว้ก่อนแล้วมึงกินอย่างอื่นเลยพี่ขอกินอันนี้ได้
ไม่กินกากหมูไปกากหมูกินแล้วเพราะเราจะขายกากหมูอ่ะนี่
ก็เข้าใจแต่หมายถึงว่า
ไม่เดี๋ยวน้องมันไม่พอไงแล้วเราไปชวนมันมาแล้วไง
มึงนี่อย่างกับ ASMR เนี่ยไอสัตว์กินเงียบกิ๊บเลยนะ นั่งดูมันกินก็เพลินแล้วอ่ะ
แล้วมัน
<laughs> นี่มีเบาแอร์มีเบาแอร์ไอสัตว์เดี๋ยวหนาว
<laughs>
<laughs> กูต้องขายกากหมูเจียวให้ได้เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อเอามาโปะเงินมันเนี้ย ถ้ายอดขายกู 3,000 เนี่ยกูพอเลย
ก็เลิกเลยอ่ะ
เพราะว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายมึงอะ 3,000 เลยนะไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งแดกกากหมูเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาหมดถุงก่อนเลยอ๋อเป็นอย่างๆไปเลยฮะมันจะง่ายกว่าเนาะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดถุงละ1 ถุง
ไอ้เหี้ยอยากแดกว่ะ <laughs> ขอหมูย่างมาเดี๋ยวหิวอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาหมูย่างไปกินหน่อยซื้อมาคนละ3 ไม้
ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหอมมากเลยอ่ะ
โคตรหอมแม่งหอมมาก
หวานเจี๊ยบ
ใช่เหรอนี่ขนาดน้ำไม่ปรุงนะเว้ย
อืม
ไหนคุณลองถ่ายเทียบดิหมูย่างมันน่ากินกว่าไหม
อ๋อเออหมูย่างน่ากินกว่าเยอะเลยว่ะ
โอ้โหเหมือนยังไงก็ไม่ได้ว่ะเฮียแต่ดูรู้นะว่าแม่งแบบนุ่มแน่นอนอ่ะ
ใช่ โอ้กินเนี่ยน้ำจิ้มสุกี้ให้ดูเลย
มึงพกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเอ็ม
ก็ตอนใช้มันไปเอากากหมูอ่ะในรถอ่ะ
สัตว์วากิวนะเว้ย
บอกคุณผู้ชมหน่อยเป็นไง
โคตรหวานเลยอะ
ของกูแม่งโคตรเค็มเลยว่ะ
<laughs> หมูย่างปั๊มไง
ทางจะเค็มมือคนทำ
ผมจะทำกากหมูผมไม่กินหรอกวากิว แม่งหอมว่ะ
<laughs> กากหมูอ่ะ
ไอ้เหี้ยวากิวเนี่ย แฮมไปเอาเนื้อมาไปเอาเนื้อมาพอเอาเนื้อเอาน้ำล้างก่อนทีนึง
เพราะว่ามันจะเค็มมาก
เค็มมากกับแบบว่ากันพวกน้ำมันเรือนี่
ไอ้นี่มึงไม่น่าเป็นสงสารมันอ่ะ โหลาปากนะวันนี้นะ
ไอ้เหี้ยแม่งแดกวากิวแล้วเบคอนหมดสองถุงที่นั่งแดกไอ้นี่อยู่เลยจัดกากหมูอยู่เลยลงเลยลงเลย
ปึ้ม วากิวนี่ไม่ต้องย่างสุกใช่
ก็ใช้เวลาประมาณ5
แล้วแต่ชอบเลย
นาที 10 นาทีพี่เพราะว่าชิ้นมันหนามันจะไม่เหมือนที่แล่มาบางๆเมื่อกี้แต่พี่แนะนำให้กินแบบมีเดียมแร
ขอให้ต่อไปเด็กมัน request มาแล้ว
คุณอยากไปไหน
อยากไปกินเทอร์โมฮอคบางโตครับ
โอ้ยสัตว์สองคลิปมึงเล่นไป 5,000 เลยนั่นน่ะ
มึงรู้จักไก่ย่าง5 ดาวเปล่าวะ
<laughs> เขามีหอยจ้อเนี่ยนะไก่ย่าง5 ดาวเขาอ่ะเออมึงรู้ป่ะ
สะโพกอะทำไมไม่อยากแดกวะมึงก็รู้ว่าช่องพี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้มีคนดูอะไรขนาดนั้นเออ
ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเดี๋ยวบางโตเดี๋ยวโตมอฮอกเดี๋ยววากิวไอสัตว์เหี้ยแดกดีกว่าแม่กูอีก
<laughs>
<laughs> ชอบกินแบบไหนน้องเทนสุดท้ายแล้วคอร์สสุดท้ายแล้วนี่ผมจัดแบบ table ให้คุณเลยนะเนี่ยถ้ากินไม่ได้นะคุณ
กินได้เลย
กินได้เลยตอนนี้ส่วนนี้ไหมคุณหนีไป
ไหนๆไม่ให้กินแล้วก็ย่างให้แม่งเลย
ทั้งแม่งไอสัตว์ได้มีอะไรทำ
<laughs> งั้นนั่งรอไม่มีอะไรทำไง
นั่นน่ะเด
ปิดได้เลยบ้างนะเพราะว่ามันน่าจะสุกแล้ว
ได้ครับอ่ะ นี่หันมาตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆอย่าไปแอบกินดีเทน
มึงไม่ต้องไปแอบยิ้มดิมึงก็แอบยิ้ม
ใช่ฮะ
ถ้ายิ้มหวานนะใช่แล้ว
ใช่ ถ้ายิ้มหวานอะเป๊ะ
หันหน้ามานิดหน่อย แล้วบอก texture มันหน่อย
นุ่มแล้วก็หอมแล้วก็อร่อย
3 อันเกือบ 1,500 ชิ้นเนี้ย
มึงพูดแค่นี้เหรอวะ
กูขออีกหน่อยได้ไหมมึงพูดให้กูอีกหน่อยได้ไหม ดีเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแป๊บเดียวเองชิ้นนี้
เฮ้ยจะหมดอีกแล้วไหนให้ดูเนื้อข้างในหน่อยว่าเป็นไงผมว่าน่าจะกำลังดีแหละไม่สุกมากนะเนี่ย โอเคครับโอเคอยู่โอเคอยู่ไม่ดิบเพราะว่าถ้ากินดิบมากเดี๋ยวมันไม่ดี
ไม่ดิบไม่อะไร ไม่แบ่งด้วย
ไม่ดิบไม่ได้แดกด้วยกูเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเคยกินไหมไอเนื้อวากิวเนี่ยยังเนอะ
ไม่เคย
เพราะว่าบ้านมันอยู่ไอ้นั่นด้วยนะมันไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะฮะ
ใช่ส่วนมากจะไปกับกูไก่อ้ำ
ที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยได้พาไปทำงานกันบ้างไหมหรือว่าเล่นไพ่อย่างเดียววะ เดี๋ยวบอกไม่เอาพี่ <laughs> หนูโดนตี <laughs> มันมีรสเค็มไหมเมื่อกี้แช่น้ำทะเลมาพักนึงนี่
มีอยู่พี่
มีป่ะเฮ้ยแสดงว่าสูตรนี้แม่งใช่นะ
ใช่แต่รู้สึกว่านุ่มเลยนะเพราะน้ำทะเลมันจะกัด
มันจะนุ่มขึ้นน้ำทะเลกัดก็ไอ้เหี้ยคนเป็นสังคังยังหายอ่ะ
ก็กูอ่ะหายเลย
ใช่
เวลาผมแสบๆมาผมเดินลงทะเลนะแล้วขึ้นอีกทีพรุ่งนี้
ใช่แล้วคือไม่แน่อาจจะไม่ต้องขึ้นมูนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำถ้าคุณเป็นสังคังแช่น้ำทะเลเสร็จอย่าพึ่งอาบน้ำให้น้ำทะเลหรือเกลือเนี่ยมันแห้งคาไข่คุณไปเลย
แล้วลอกได้ออกเป็นแผ่น
ใช่แล้วคุณลอกไปเลยแล้วคุณคิดดูเดี๋ยวสมมติแบบว่าคุณกินวากิวอยู่เงี้ยแล้วถ้าสังคังลอกอ่ะมันเหมือนปลากรอบเว้ยของญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อในการตัดเลี่ยนได้
ใช่
โหไอ้เหี้ยนะมาขี้ไอ้สัตว์หมามาขี้เอาคิดดู
มึงคิดดูเนี่ย เอาคิดดูคุณกินวากิวอยู่หมามาขี้ใส่คุณนะดูดิ
เอาดูดิเฮ้ยอ๋อไปเลยสะดุ้งเลยหมามาขี้
โอ้โหโคตรบาปเลยอะ
ใช่ป่ะ
หมาขี้อยู่ขี้หักในอะบาปนะ <laughs> เอากลับมาเรื่องสังคังนะ <laughs> คุณคิดดูนะสมมติคุณกินอยู่ปุ๊บคุณเคยเห็นไอ้นี่ไหมปลาแห้งของญี่ปุ่นนะ
ปลาแห้งปลาแห้งเห็น
ที่เป็นโรยอะ
ทาโกะที่ทาโกะจะโรยจะโรย
ทาโกะอะ เอาสังคังอะมาโรยเนื้อวากิวมันจะเหมือนทาโกะมึงคิดดูสมมติมึงกัดเข้าไปแล้วมึงกัดซากสังคังเข้าไปด้วยมึงคิดดูดิแล้วถ้าเอาของไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ซากสังคังมันจะติดไอ้นี่มันด้วยแป้งตางู
อ่ะเพราะว่าพี่โรยมา
ตอนวัยรุ่นอ่ะคุณจะมีฉายาอยู่อ้นโกกิ
อ่ะ <laughs> พร้อมทอดกรอบ
อ้นหวังขาโกกิ โอ้คิดดูดิกินให้หมดดิได้ปิดคลิป
เออ
อิ่มแล้ว
อิ่มเฉย
เอาให้หมดไอ้หมดไอ้หมดไป
เฮ้ยถ้าอิ่มให้พี่กินเลย
ผมจะไปตั้งแต่สังคังโรยแล้วพี่
<laughs> อ๋อมันจะอ้วกแต่สังคังแล้ว
พี่คิดดูเดี๋ยวถ้าเราไม่บิวเรื่องสังคังเราไม่ได้แดกแล้วน่ะ
โอ้มันจะอ้วกจริงนะโอ้มึงเอาเล่นน้ำหมดขวดเลยอ่ะ ดีฮะ
ดีเลยอ่ะนี่ขนาดวากิวแบบว่าไม่ได้มีเดียมแรมากนะแต่ว่าไม่เวลดำ
แล้วถ้าย่างถ่านน่าจะหอมกว่านี้อันนี้มันย่างแก๊ส
หอมกว่านี้ โหมันนี่ฟินนะไอ้เหี้ยคนซื้อไม่ได้แดกไอ้เหี้ยคนแดกไม่ได้ซื้อไอ้สัตว์
ใช่ โหคำเดียวกูจ่ายไป 3,000 นะ
ก็ใช่อะดิหมูกระทะ 3,000 น่ะแม่งชอบหมูกระทะ39ไม่ใช่หรอไม่ได้ 3,000 เนี่ยหรือว่ากูฟังผิดวะ
<laughs>
เหี้ยนี่เราตกอับขนาดแดกของเหลือเด็กแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวเด็กมันหาสปอนเซอร์ได้เดี๋ยวมันก็เฉิดฉายแล้วเราก็สบายแล้วปั้นมันไปก่อนปั้นมันไปก่อน
ขอบคุณที่ให้พี่แดกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราใช้มันเป็นพรีเซนเตอร์กากหมูดีกว่ามันซิงเออเอาป่ะ
ไอ้เทนค่าที่กูซื้อวากิวให้มึงแดกมึงต้องเป็นพรีเซนเตอร์กากหมูให้กู
ได้
ได้นะ ฟินไหมเทนวันนี้หมูกระทะยิมทะเลแล้วก็ได้แช่น้ำทะเลให้น้องเทนดูด้วย
อืม
เพราะมันชอบคอนเทนต์แช่น้ำทะเลกับหมูกระทะทีนี้เราก็เลยจับมาคู่กันเลยแต่ว่าเซอร์ไพรส์มันหน่อยคือให้มันกินหมูกระทะ
ใช่กับ รวมไปเลย
3,000 เลยไม่ใช่ 39ละ
คือแบบ เขาเรียกว่าวัตถุดิบพรีเมียมอ่ะ
เพราะว่าหมูทะ39เนี่ยไอเทนมันกินบ่อยแล้วให้มันเปิดโสตประสาทว่าโอ้โหเหี้ยวัตถุดิบในโลกนี้แม่งสุดยอดขนาดนี้เลยวะนี่ยังไม่ใช่สุดยอดในโลกด้วยนะแต่ก็สุดยอดเท่าที่มันจะหาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆอ่ะมันก็โหดประมาณนึงอ่ะนะครับผมแล้วก็แช่น้ำทะเลผมว่าจริงๆแล้วไอเทนก็ได้ฟินด้วยแล้วคนดูก็ได้แบบอ้าว
อืม
จำได้ว่าแช่น้ำทะเล
แล้วครั้งแรกที่มา location นี้ใช่ป่ะ location ลับนะอันนี้
เดี๋ยวเจอกันกับไอ้กาก by Bangkokciaga
ฝากไอ้กากไว้ในอ้อมใจด้วยหรือว่าง่ามเล็บด้วยนะครับ
ผมบอกเลยพกไปทุกที่ไม่มีผิดหวังจะใช้เป็นลูกกระสุนก็ได้หนังสติ๊กได้หมด
ได้ขั้นล้อ
ข้าล้อได้หมดอย่าลืมวัตถุดิบคือหมาตายครึ่งชั่วโมง
กัดกันตายก็ยิ่งกล้ามเนื้อแข็งแรงก็
ใช่
หนังแม่งก็ยิ่งฟู
ขนฟูหนังตึงเราจะไม่เลี้ยงเป็นปศุสัตว์นะ
ไม่เอา
เพราะว่าทรมานน้อง
แต่สู้ให้เป็นใช้แบบหมานักล่าไปเลย
หมานักล่าตายธรรมชาติครึ่งชั่วโมงเลือดยังดีอยู่
ครับ
เซลล์เพิ่งตาย
แล้วให้เลือดมันตกลงล่างแล้วเจาะออกเจาะเลือดออกปุ๊บเนื้อมันจะฮาลาล
เลือด ใช่ครับ แล้วเป่าลมเข้าแล้วให้มันลอยขึ้นไป
ครับ
<laughs> ลูกโป่งสวรรค์หรือเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมาเข้าลูกโป่งสวรรค์ได้ไงวะ <laughs> เอางี้ผมพูดวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมต้องทำให้ได้
ถ้าใครอยากเขาเรียกว่า pre-order F มาก่อนทักมาก่อนเลย
ทักมาก่อนนะครับผม
ผมบอกเลยของใหม่
ของใหม่เมื่อตอนที่เราพูดเนี่ยก่อนที่มาที่เนี่ยเราติดต่อหาดูแล้วแต่ว่าเรายังไม่สรุปอะไรเลยนะแต่พูดวันนี้ก่อนเพื่อเป็นแรงจูงใจของผมเองเสื้อเราเคยทำแล้วเราอยากทำของกินที่เราชอบนอกจากเสื้อที่เราชอบเราของกินที่เราชอบคือกากหมูนะครับเพราะเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วถ้าเรามีกากหมูของตัวเองพี่คิดดูเดี๋ยวเราจะพกกากหมูไปทุกที่
ครับ ผมบอกเลยเซอร์ไพรส์กับป้าย
ใช่ฮะ
โลโก้
ลองดูเดี๋ยวว่ากันนะครับว่ามันจะเสร็จมันรูปแบบไหนผมยังไม่รู้เป็นกำลังใจรออุดหนุนกันแล้วกันเพราะว่าของกินน่าจะไปง่ายนะครับผมอ้าวขอบคุณมากสวัสดีครับขอบคุณพี่เจน
ครับ ครับ
ชีวิตกูเปลืองขึ้นเยอะเลยมีมึงนะ